โอเค กราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านด้วย อยู่กับช่อง B E A M B L A C K วันนี้บิมจะมาสอนลงสีผม สอนไม่ละเอียดเลยอะ จะเคยอัดไปแล้วแต่ว่ามันพังพินาศ ไม่เคยรายละเอียดเลย รายละเอียดไม่มีอะไปดูช่องอื่นก็ได้ โอเคมาละ ให้ทุกคนพอทุกคนแบบลงสีตรงนี้เสร็จแล้ว ให้ทุกคนมา ตรง เพิ่มกดบวกเพิ่มเพื่อเพิ่ม layer แล้วก็กดตรง นั่นเดี๋ยวบีมทำไมให้กดบวกเพิ่ม layer แล้วก็กดการตัดออกดิ แล้วก็เลือกกราไฟต์นะจ๊ะแล้วก็มากดตรงนี้ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับกราไฟต์เลยจ้ะ หนาวชิบหายอะ แล้วก็มาปรับสีให้แบบ ต้องตามอุณหภูมินะจ๊ะ ตาม ปรับให้แบบโทนสีมันแบบ ที่สองมันไม่เข้มมากไม่แบบ ไม่เข้มมากไม่ แบบ เรียกว่ายังไงดีวะ ไม่เข้มมากให้มันพอแบบมีแบบน้ำหนักอะ อันนี้แหละสอนเป็นแค่นี้ ปาดปาดไปทุกคน ปาดไป โอ้ย เละชิบหาย
คู่นั้นไปไหนกันหมดแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้มันไปไหนกันแล้วไม่รู้ หมาหายอะ โอเค ไม่ต้องไปสนใจ ปาดปาดไป พอทุกคนปาดได้ที่แล้วก็แบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ขอปาจะตัดคลิปเดี๋ยวมันนานเกินไป โอเคแล้วพอทำแบบนี้เสร็จก็แบบให้ไปกด ให้ไปปรับสีให้มันเข้มกว่าเดิมนิดแบบว่าเยอะบ้างเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ ให้ใช้บัตรแบบ แบบไหนวะลืมละ เอาแบบบัตรแบบ แรงเงาแบบเนี้ย บัตรแบบ airbrush นะโอเค เอาสามเหลี่ยมหรือปกติก็ได้เอาปกติหรือสามเหลี่ยมก็ได้แต่บีมจะเลือกสามเหลี่ยม มันก็จะเป็นงานแบบนี้ให้ จะมีความ smooth ขึ้นนะแล้วก็เบลอด้วย จะได้ smooth ขึ้น เบลอไปเบลอ แล้วก็ อันนี้ โอเคแล้วพอเบลอเสร็จ ก็ ไม่ต้องเบลอเยอะมากนะเบลอให้แบบมันมีความแบบ smooth แบบเนี้ย ส่วนต่อไปก็แบบ เอาไปเลยปรับโทนสีให้เป็นแบบเป็น ไฟ แล้ว ก็ อันนี้โอเคนะ โอเค แล้วก็ปรับใช้บัตรแบบนี้ปาดไปตรงที่แบบเราลงแบบกราไฟไว้อะ เนี่ย แล้วก็เพิ่มความเข้มด้วย นิดนึงจ้ะไม่นิดนึงละเข้มชิบหาย ทำให้ความ smooth ขึ้น โอเค แล้วก็ ใช้เบอร์นะ เบอร์ตรงนี้ให้มันแบบละมุนขึ้นแบบมีความ กระดบหรือเนียนขึ้นไม่เด่นมาก ให้แบบพอแบบมีความแบบ ดูดีแล้วก็ ต่อไปให้ ถ้าใครมีสีผมที่แบบ ออกแนวแบบเนี้ยก็ให้ต่อไปก็ให้แบบทำให้เอาบัตรที่แบบดูสดใสแบบสีม่วงๆมา ปนกันนะสีฟ้าก็ได้โอเค มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันนะ มาแต่มันก็จะเพิ่มความแบบ ดูดีให้งานของเราขึ้น ใครจะแบบปรับสียังไงก็ได้นะบีมไม่ว่า ใครจะดูดสีจากหน้าจอบีมก็ได้อะบีมไม่ว่า ดูสีไปเลย นี่ เนี่ย โอเคพอเสร็จแล้วก็ให้ใช้บัตรแบบ อีก แล้วก็ใช้บัตร นี้เข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วก็ปรับให้มันแบบมีความ แบบไม่เดินไป ปรับให้อ่อนๆหน่อยนะตรงนี้ โอเค เริ่มจะเละไปอย่างกันใหญ่แล้ว ปาดไปแล้ว จะทำให้สีผมของเนเน่ซัง เป็นสีแบบพาสเทลละมุนขึ้นนะ ก็ดูสีจากตรงนี้ไปเลย ชึบๆให้มันแบบมีความ กลบเกลื่อนถ้าตรงไหนแบบมันไอ้นี่เกินไปก็ ให้ใช้สีเดี๋ยวต่อไปให้ใช้สีเทานะ มันปรับให้เป็นตรงนี้เป็น10นะ แล้วก็ทำแบบ ไปแบบปัดๆตรงที่แบบสีมันแบบมีความแบบ เด่นเกินไป เท่านี้นะทุกคนก็เสร็จแล้วกับการ สอนลงสีผมของบีโคตรเละ เละชิบหายอะ เดี๋ยวบีมขอแบบ เก็บงานก่อนยังไม่เสร็จดิ ยังไม่เสร็จนะคะ นี่อันนี้ โอเค มันจะเพิ่มแบบมูลค่าชิ้นงานให้ขึ้นนะ ถ้าใครลงมาเป็นก็ดูบีมได้นะแต่ว่าแนะนำให้ไปดูช่องอื่น ช่องนี้เละชิบหายเลย โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไปก็แบบ เพิ่มไอ้นี่ด้วยนะ ต่อไปให้มาอะไรเยอะ แต่ก็ได้ให้แบบ โอเค ต่อไปให้ ทำแบบปากกาไม่เอาดิจิตอลนะ เพราะว่าถ้าเป็นดิจิตอลมันจะ เห็นไหมคะ มันจะมีความแบบแปลกๆเนาะ ต้องเป็นแบบนี้นะ แบบเส้นแบบ อ่อนๆนะคะ หรือเปล่าคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นเส้นแบบอ่อนๆ แล้วก็มาปรับตรงนี้ให้มัน smooth ขึ้นนะคะ ไม่เอาดีกว่า เอาอันอื่นเนาะ เอาอันอื่นที่แบบมัน เอาอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้นะคะ ปากกาอัจฉริยะ เอ้ย ปากกาเบอร์ ไม่ได้อะ <laughs> เพราะปากกาปกติอะไรค่ะ แบบแข็งนะ ไม่ต้องทำให้ตรงนี้มัน smooth นะคะ นี่นะบีว่าสอนใครไม่ค่อยเป็นหรอก ต้องปรับให้ตรงนี้มัน smooth ขึ้นนะคะทุกคนบิมพูดผิด ขอโทษที พูดผิดหน่อย ไม่หน่อย โอเคเสร็จแล้ว นี่นะคะก็คือการลงสีผมของบีม เละชิบหายอ่ะ เละชิบหาย แล้วนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องบีมแบ็คเตอร์ไปละแค่นี้แหละขี้เกียจ